สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Auto Gaming Studio นะครับผม แม่สำหรับวันนี้ เราจะมาเล่นเกม อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ฮะวันนี้เราจะมา เราจะมาฟาร์มกันนะครับผม โอเคพี่ก็ได้ พี่ก็ไปสุ่มผลปีศาจมาใหม่นะ เป็นผลนี้เนี่ย ผลสายฟ้านั่นนี่ โอเคเราวาร์ปขึ้นไปกันเลยดีกว่า เสียงอะไรไม่เนี่ยระเบิดปุ้มป้ามซัมบี้เลย เฮ้ยอย่าแย่งคิวผมนะเฮ้ย ไอ้นี่กวนตีน บอกเลย แย่งคิวกูมึงไม่มีปัญญาไปหาเองไล่สัตว์ เฮ้ย อีอย่างของมันว่ะ งงไปหมดละ อย่ามายุ่งกับกูเลยนะมึง ถ้าเป็น เอฟ ซี ผมอ่ะ ขอฝากถึงด้วยนะคะว่าอย่ามาแย่งของกู มานี่ อันนี้ตัวของฉันแยกกันเข้าใจเปล่า ที่ผมโมโหผมเจอแบบนี้มาหลายครั้งแล้วไอ้พวกนี้ไม่น่ารำคาญเข้าใจปะ แบบแย่งคิวเงี้ยอย่ามายุ่งเลยน้องอ่ะ ออกมาเลยนะ ออกเลยนะออกเลยนะ เนี่ยแย่งคิวกู โอ้ยนี่ขนาดลงมาข้างล่างเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นใครนะ เราบอกแล้วเราแยกของไม่ได้ โอ๊ย แหละเกินโอ้ย ขนาดอยู่ไกลมันยังฟันโดนอีกอย่างมานะมึง ฮะ ไอ้บอทโง่ ไหนว่าไอ้บอทโง่ไอ้ กูอยู่ไกลมันตั้งหลายเมตรมันตีผมได้ยังไง ว้าวว้าว แย่จริงนะ ฟาร์มที่เนี่ยได้เงินเยอะนะ มานี่เลย ฟาร์มที่นี่ได้เงินเยอะ กว่าลูกกวนตีแล้ว โอ้ยขนาดจะอยู่ ไปแม่งเร็ว มันคานมันเร็ว กูจะแบนมึงเกมเลย เดี๋ยวน้องๆไม่ได้ยินเสียงผมแล้วผมจะพยายามเพิ่มเสียงแล้วกัน อืม ไหน มันนี่ดิโมโหนะนะ นี่ระเบิดพลัง ครั้งไหนที่ควรตีเท่าครั้งละ คิดว่ามึงจะเอามาจากไหนวะ โอ้ยสองตัวแค่ตัวเดียวกูว่าจะตายแล้ว ถึงก่อนนี้จะได้เงินเยอะแต่ความโคตรยาก ทั้งมีคนแย่ง ทั้งไอ้นี่ตีโคตรโหดเลย อืมฝาแฝด ฝาแฝดเราไปไกลๆเลยฝาแฝด ฝาแฝดนรก ลงมานี่เลย เราจะได้คุยกันง่ายๆหน่อย มันโจมตีผมได้ยังไงผมอยู่ห่างมันตั้งหลายเมตรโอ้ย เกมไม่สมจริงเลย เกม Roblox เอ้ยนี่ต้องหากนี้ต้องหากเรา map ใครคนสร้างแบบนี้ว่าอยู่ที่ไหน หายไปไกลๆ ตัวน่าจะได้เงินเยอะเจอเลยโอ้ได้ได้ได้แบตเตอรี่ด้วย อ่ะ ตุ้มตายระเบิดไปกูกูขันเลยมึงอ่ะ มือลังต่อยมือพิฆาต นี่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ตาย นี่ไงได้ต้องหนึ่งพันเพชรดีเฮ้ยเกือบตาย นี่ ความ ถึงเราจะตายแต่เรา แต่เราเซฟไว้ตรงนี้แล้ว <laughs> แต่เราสามารถมาโจมตีต่อได้ นี่นะ ไม่ดิ ผลสายฟ้าปูม นี่ไงบังอาจนะ มาโจมตีเทพอย่างเรา นี่นะ ขึ้นมาดิ เฮ้ยขึ้นมา บอกให้ขึ้น นี่นะ yes มีของซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย มีของอะไรบ้าง นี่มันแบบสองเหรอ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ สองร้อย ว้าว แมปสอง แมปสอง ว้าวมีใครอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีเพื่อน ปิดเสียงเพลงเร็วก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคปิดเรียบร้อยละ ลงมา คุณรู้ว่าติดลิขสิทธิ์เป็นไง อือ ไปเลย สามลำเลยโอ้ สามลำเลยอะ ได้กดพ่อก็ได้ค่ะแต่พ่อต้องซื้อหมูโกวาพี่จะซื้อไม่ได้ให้หนูนะคะ หมูโกวาที่หนูอยากได้ที่หนูอยากใส่ หมูโกวาพี่จะซื้อไม่ได้ มานี่มา ดีนะถ้าสายฟ้าอันนี้มันมันโจมตีระยะไกลเลย คำสั่งของ over แทรกคือพูดเหรอ นี่ ยาชิโย เมื่อไหร่จะถึงเลเวลเก้าสิบแล้วทีกูจะได้โจมตีนี่อย่างสบายใจสักทีไม่ต้องโดนต่อยเตะแบบนี้ นี่แน่ เฮ้ย โอ้เฮ้ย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 เออ รอบโจมตีตอนค้างเหรอ อืม ตาย เรายังสู้ได้อีกนะ นี่ ว้าไปตกว้าไปว้าไปต่อย อะไรไหน นี่ เดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองอื่นกันดีกว่า แป๊บนึงเดี๋ยวขอ respawn ก่อนเราจะได้เลือดเพิ่ม โอเคเลือดเรากลับมาเต็ม อย่าโดนน้ำสิโดนน้ำกูตายนะ อ่ะร้อยห้าสิบก็ได้ อืมเราไปเกาะลิงกันดีกว่า พยายามเพิ่มเสียงให้น้องๆได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวนี้เสียงเสียงพูดมันเบาอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันพยายามแก้อยู่ เราไปฆ่าบอสมันกันดีกว่า เมื่อตอนนั้นเราใช้ผลแสงตอนนี้เราใช้ผลสายฟ้า ตอนนี้ผลสายฟ้าเราจะแรงแค่ไหน คาถาล่องหนฮู ฮู หน้าไม้ไปไหนเลยนี่หน้าไม้ เฮ้ยขโมยขโมยเรือ ขโมยเรือ นี่ไงบอสลิงเหรอบอสลิงเหรอ บอสลิงแล้วไงอ่ะกูเคยกำจัดบอสหิมะมาแล้วนะแต่ต้องใช้สองคน สองคนผมจะกำจัดบอสหิมะได้แต่แค่คนเดียวบอสลิงผมก็สามารถจัดการได้แล้วอะ คือผม เลเวลเจ็ดสิบ ไก่นี่ ที่ผมที่ผลเนี้ยมันโหดแล้วมันโหดด้วยไง เอ๊ะลิ้นพัน คือผลที่ผมสุ่มได้มันโหดโหดมากๆเลยแหละ มันจะโหดมากๆถ้าเราได้อะไรเก้าสิบแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรนั่นแหละ ลิ้นพัน ต่อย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 ไม่กลัว ตอนนั้นอาจจะกลัวนิดนึง ตาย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  ตอนนี้ก็ไม่กลัวเพราะกูมีเลือดประมาณห้าร้อย ดูแหละดูเลย ไม่แรงก็ไม่รู้จะว่าไงละ เออ เออ ต่อยกูดิ ว้าต่อยไม่เข้านี่ว่ะวาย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  กระจอกกระจอก โอ้ ห้าพัน เออเราไปเกาะอื่นกันดีกว่า แล้วว่าเราไปเกาะอื่นกันดีกว่า อันเรือร้อยห้าสิบเดิม เอ้าเรือฟรีเฉยเลย ไม่เป็นไรเดินทางได้เหมือนกันเหรอวะ เราจะไปเกาะบากี้กัน เรือบังคับยาก เสียงมันดูแปลกๆแปลกๆว่ะ เปิดเสียงสุดเลยก็ได้อะ เกาะบากี้อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเลี้ยวทำไมเออ เรือแม่งเอ่อละ ใส่ใส่ผ้าคลุมเพื่อเท่หน่อยดิ โอเค ใส่ผ้าคลุมเพื่อเท่ เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อเท่ เราจะไปหาหีบสีฟ้ากัน ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา เกาะบากี ลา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 เฮีย ลาลา บากีมีผมสีฟ้ายังไงล่ะ เพราะแชงคูดมี แล้วรู้จักนินจาจอมคาถาคาคาชิ แล้วก็ ไม่รู้ เรามาถึงโดยสวัสดิภาพ เรามาถึงโดยสวัสดิภาพ เรามาถึงโดยสวัสดิภาพเลยรู้ อย่าเธอจะมาเธอจะมา มีชีวิต ที่พี่ตัวมันหนักกว่าที่เธอคิดไม่น่ารักเลยสักกันนิดเอ๊ะตาโตปาก เล็บเธอมันมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัวตาโต ปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัวตาโตปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่า เราลองมาสู้กับบอสดูดีดีบ้าง บอสอยู่ไหนครับ จะได้ว่าบนบ้านนี้มี เดี๋ยวนะ ไม่มีโอ้ เสียดายจังเลย ว้าไปตรงนี้ดีกว่า ไอ้จม มันก็โจมตีผมไม่เข้าเพราะเพราะผมเยอะ ผมผมเลเวลเยอะกว่ามัน มันสามารถผมเจ็ดสิบอะ ชาร์จพลังซุปเปอร์โนวา นี่ไงบังอาจนักเหรอ ไอ้นี่เป็นทหารในเมืองเดี๋ยวเราไปจัดการทหารนอกเมืองด้วย นี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่ นี่ไง เป็นไงล่ะ เอาชีวิตลาลาลายิงมาทีไหน ตีแล้วซอมบี้ Yeah เซอร์ จัดการ จากนั้นเรา เราก็ว่าไปเพราะเราไม่มีพลังบิน นี่ต่อไปขาโจนอกเมือง ทำไมอ่ะขาโจนอกเมืองแล้วไง นอกเมืองมันจะโหดใน มันจะโหดแล้ว ขนาดในเมืองก็ยังโดน ขนาดในเมืองก็ยังกำจัดมาแล้วอะทำไมเหรือ นี่แน่ นี่แน่ พลัง ปั๊บ วู้ อย่าพึ่ง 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 พลัง ซูเปอร์โนวา ว้าว เอองั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย See you again. ฮิว